เกิดขึ้นที่ องค์การบริหารส่วนตำบลท้ายสำเภา อำเภอพระพรหมจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเดิมทีนะครับเรื่องนี้นะครับข้อเท็จจริงที่ที่เกิดจากเรื่องนี้ก็คือเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนะครับเวลาประมาณ ห้าทุ่มนะครับก็มี เจ้าหน้าที่ของกกต.ก็พร้อมกับพวกนะครับได้ร่วมกันออกตรวจพื้นที่นะครับได้รับแจ้งว่าที่หมู่บ้านหนึ่งนะครับก็มีการกระทำความผิดกฎหมายเลือกตั้ง นะครับก็รุดไปที่เกิดเหตุนะครับที่หน้าบ้านหลังหนึ่งนะครับพบกลุ่มบุคคลนะครับสี่คน จับกลุ่มพูดคุยกัน เป็นชาวบ้านในพื้นที่และผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นะครับพบพิรุธน่าสงสัยนะครับจึงแสดงตนขอเข้าตรวจค้นนะครับ ผลการตรวจค้นพบ ธนบัตรฉบับละ หนึ่งพัน บาทในตัวของลูกบ้านเขียนชื่อเล่นเป็นภาษาอังกฤษหนึ่งใบและยังพบธนบัตรฉบับละ หนึ่งพัน บาทและพบกระดาษเขียนรายชื่อคนในพื้นที่พร้อมบ้านเลขที่ในตัวผู้ใหญ่บ้านอีก จำนวนหนึ่ง สอบถามเบื้องต้นให้ข้อมูลว่ารับเงินดังกล่าวมาจากผู้ใหญ่บ้านซึ่งเป็นญาติผู้สมัครรับเลือกตั้ง นายกอบต.รายหนึ่ง นะครับเจ้าหน้าที่ก็จึงเชิญตัวไปซักถามรายละเอียดพฤติกรรมดังกล่าวเชื่อว่าเป็นการกระทำความผิด ตามกฎหมายเลือกตั้งท้องถิ่นนี่แหละครับ ก็เลยนะครับนำความเบื้องต้นเนี้ยนะครับไปแจ้งความลงประจำวันไว้เป็นหลักฐานที่สถานีตำรวจภูธรพระพรหมไว้ก่อนนะครับเพื่อรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็จะได้มาแจ้งความร้องทุกข์นะครับในโอกาสต่อไปแล้วก็ตอนของเจ้าหน้าที่ตำรวจก็สอบสวนไป ทีนี้ทางเจ้าหน้าที่ของกกต.เองก็ ทำสำนวนเรื่องคดีเลือกตั้งไปนะครับตำรวจก็ทำไปทางเจ้าหน้าที่กกต.ก็ทำสำนวนเรื่องการเลือกตั้งไป นะครับแล้วก็นำไปสู่สำนวนนี้ก็ส่งไปที่กกต.ระหว่างนั้นนะครับยังไม่ได้มีการ ประกาศผลการเลือกตั้งนะครับ ปรากฏว่า กกต.นะครับมีมติ นะครับระงับสิทธิสมัครรับเลือกตั้งนะครับผู้สมัครนายกนะครับรายนี้นะครับ เป็นเวลา หนึ่งปี คำว่าระงับสิทธิสมัครรับเลือกตั้งนะครับเป็นเวลาหนึ่งปีนั้นความหมายที่เรารู้จักกันก็คือใบส้มนั่นเอง เป็นใบส้มแรก นะครับที่มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น นะครับแล้วกกต.ให้ใบส้มเพราะเตรียมการเพื่อซื้อเสียงนี่เองนะครับในการซื้อเสียงนี่เอง แล้วก็ใบส้มนี้ณขณะนั้นนะครับกกต.ให้ถือว่าเป็นที่สุดแล้วผู้สมัครรายนั้นก็ตัดออกจากการเป็นผู้สมัครเลยนะครับพอกกต.ให้ใบส้มเท่านั้นแหละครับ หลังจากนั้นมานะครับกกต.ก็ ยื่นคำร้องต่อศาลอุทธรณ์ภาคแปด เพื่อให้ศาลพิจารณานะครับถ้าศาลพิจารณาเป็นประการใดนะครับก็ถือว่าเป็นที่สิ้นสุดนะครับในที่สุดนะครับ วันนี้นะครับศาลอุทธรณ์ภาคแปดก็ได้ออกประกาศนะครับเรื่องแจ้งคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาคแปดนะครับเนื้อความในประกาศนะครับระบุว่า นะครับ เป็นคดีเลือกตั้งนะครับระหว่างคณะกรรมการการเลือกตั้งผู้ร้อง แล้วก็นางจิตราศรีพิบูลผู้คัดค้าน เรื่องขอให้ศาลสั่งให้มีการเลือกตั้งใหม่และเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งหรือเพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง และค่าใช้จ่ายสำหรับการเลือกตั้งตามพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นนะครับ ศาลอุทธรณ์ภาคแปดพิจารณาวินิจฉัยแล้วมีคำพิพากษาให้เพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของนางจิตราศรีพิบูล ผู้คัดค้านมีกำหนดสิบปีนับแต่วันที่มีคำพิพากษาและให้ผู้คัดค้านรับผิด ในค่าใช้จ่ายสำหรับการเลือกตั้ง ครั้งที่เป็นเหตุให้มีการเลือกตั้งใหม่เป็นเงิน หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นสี่พันสองร้อยเจ็ดสิบสี่บาทหกสิบสามสตางค์ แก่ผู้ร้องก็คือแก่กกต.นะครับจึงประกาศให้ทราบโดยทั่วกันประกาศณวันที่สามสิบสิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่คือประกาศของศาลอุทธรณ์ภาคแปดท่านผู้ชมครับ ผมยังไม่มีข้อมูลเรื่องรายละเอียดของคำพิพากษานะครับแต่ศาลได้อ่านคำพิพากษาแล้ววันนี้แต่คำพิพากษานั้นคาดว่าก็คงจะได้มาภายหลังจากนี้ไปนะครับถ้าได้